สวัสดีครับแฟนๆ FC นะครับกันต์อีเอสปอร์ตนะครับทั้ง 3 ช่องทางเลยละกันนะครับวันนี้มีแนวทางฟุตบอลเนี่ยมาฝากนะครับ1คู่ตัวเน้นก่อนที่จะไปรับชมก็อย่าลืมละกันนะครับฝากกดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็ทีมงานด้วยละกันครับ1คู่ตัวเน้นวันนี้เราไปลุยที่ศึกฟุตบอลเลยครับเบลเยียมโปรลีกได้เลยครับเจ้าบ้านอย่างยูนิยงแซงกินลุดนะครับเปิดบ้านต้อนรับการเยือนเนี่ยผู้ด้านโมเลนบิ๊กนะครับสำหรับคู่นี้ให้ลองด้านทีมเยือนอย่างโมเลนบิ๊กได้เลยครับถึงแม้วอเตอร์ในการเปิดมาวันนี้ยูนิยงแซงกินลุดนะครับจะเป็นฝ่ายที่เปิดมาค่อนข้างเที่ยวแรงก็จริงครับแต่ยูนิยงแซงกินลุดช่วงหลังที่ผ่านมาเวลาพวกเขาผลิตสกอร์เองเนี่ยก็ไม่ใช่ทีมที่ผลิตสกอร์ขาดเกินร้อยขนาดนั้นครับและเจอโมเลนบิ๊กช่วงหลังเองเนี่ยต้องบอกว่านะครับนะยูนิยงแซงกิลุดเองเนี่ยชนะก็จริงครับแต่ไม่เคยชนะขาดเกิน 3 ประตูเลยครับผมเชื่อได้เลยว่าด้วยวอเตอร์ในการเปิดมาวันนี้เองเนี่ยมันค่อนข้างที่แรงและโอเวอร์แบบนี้เองเนี่ยช่วงหลังที่ผ่านมานะครับ HDK แบบเนี้ยไม่เคยผ่านเลยวันนี้ถ้าเลือกเชียร์ครับมองโมเลนบิ๊กได้เลยครับต่อให้แพ้ผมว่าไม่น่าแพ้ขาดเกิน 3 ประตูแน่นอนนะครับ ก็จบกันไปนะครับสำหรับ 1 ตัวเน้นในค่ำคืนนี้นะครับก็ให้ลองอย่างโมลินบิ๊กนะครับ2ช่วงตัวปอปาได้เลยครับเมื่อวานเองเนี่ยก็ถือเป็นอีกวันนะครับที่ในบ้านของเราเองเนี่ยแม่งโคตรจะสดชื่นเลยครับพี่ๆท่านใดนะครับที่อยากสดชื่นแบบนี้นะครับก็มาเจอกันได้ที่หน้าช่องได้เลยครับสำหรับวันนี้ผมเองก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ